ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Niicexu นะครับผมกับคอนเทนต์สองปีครั้งพูดไม่ได้แล้ว แม่งมาถี่เหลือเกิน เพราะว่ามันมีมีคนแบบว่าเรียกร้องมาเยอะก็เลยแบบเออน้องๆว่างก็อ่ะอีกสักเทปแล้วกัน ก็แขกรับเชิญเนี่ยก็คือจะเหมือนเดิมเราสองคนเลยนะครับ น้องมะหมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็น้องเบียงน้องเบียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า แต่ว่าน้องแป้งอ่ะอุบิเหตุนิดนึงเลยเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยแบบพูดไม่ได้ก็เลยแบบเออบอกเออไม่เป็นไรไปพักดีกว่า แล้วก็เขาเรียกว่าสบโอกาสพอดีก็มีน้องชายคนหนึ่งเพิ่งเข้าวงการมาแบบสดๆร้อนๆเลย มึงมาช่วยถ่ายหน่อยแล้วกันสวัสดีน้องเบสด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราอ่ะรู้จักกับแฟรนไชส์เนี้ยมากแค่ไหน คือเคยดูไหมเคยรู้จักเคยสัมผัสอะไรอ่ะมากแค่ไหนนะอธิบายแบบพอสังเขป
ไม่เคยดูเลยครับมาดูเพราะว่าพี่นัทแนะนำให้เฉย
อ่า คือเมื่อก่อนเราเคยเห็นมาก่อนไหม
โอ้เป็นสิบปีเลยครับถ้างั้นน่ะ
เคยเห็นเฉยๆ
เคยเห็นใช่เคยเห็น
ต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวมีคนมากระดกแว่น เดี๋ยวบางคนมาเม้นบอกเอ้ยทำไมน้องมะหมี่เหมือนไม่ได้ดูครั้งแรกคือมันเป็นอย่างนี้ ต้องบอกว่ามะหมี่เนี่ยพอเป็นแฟนกับแอดมินฮิซึนแล้วนะครับ ก็เลยเขาคบกันแล้วเขาก็เลยมาดูเริ่มมะหมี่เริ่มดูเยอะแล้ว
โอ้ย
รอบที่แล้วเห็นมะหมี่บอกว่าดูไปประมาณห้าภาค
ใช่ตอนนี้เจ็ดแหละ
แต่ว่า ตอนนี้เจ็ดละ
โอ้โห
เออดูคือถือว่าแบบดูไวมากอ่ะเราดูอะไรเพิ่มบ้างละ
ดูคิบะกับดับเบิล
คิบะเป็นไงบ้างสั้นๆอ่า
สนุกนะ ส่วนตัวชอบรู้สึกว่ามันแบบว่าตื่นเต้นทุกตอนอะ
แล้วดับเบิลเป็นไงบ้าง
สนุกเรื่อยๆใช่ชอบแบบนักสืบอยู่แล้ว
ตอนนี้กำลังพยายามขายให้เบียงไปดูคิบะอยู่แต่เบียงมันยังไม่เริ่มสักทีเบียงมันมัวทำอะไรอยู่
สนุกสนุก
พี่ไม่พี่พี่ฟังหนูก่อนคือหนูก็ยังมีติดธุระติดสอบอะไรนี้อยู่
อ่าโอเค ส่วนน้องเบสเนี่ย ดูแค่ภาคเดียวยังไม่จบด้วยยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบกว่าตอนแล้วยังไม่จบ ตอบสิ
<laughs>
แต่ของน้องเบสเนี่ยยังดูแค่คาบุโตะภาคเดียวยังไม่จบด้วยใช่ไหมครึ่งเรื่องแล้ว
ใช่ครับ
คอมเมนต์อ่ะเมนต์มาเยอะมากบอกว่าเฮ้ยให้สาวๆดูร่างสุดยอดของไรเดอร์ทุกตัวหน่อยอ่ะประมาณนั้นอันสาวๆเขาดูแล้ว แต่ว่าเบสเป็นไงบ้างครับเบสในสายตาเราถือว่าได้ไหม
อ๋อถือว่าเท่ดีเลยครับผมชอบแบบสีของมันแล้วก็รูปร่างอะไรอย่างนี้
อืมดูออกไหมว่ามันมีต้นแบบมาจากอะไร
มดเหรอครับ
<laughs>
ด้วงเหรอ
อ่าด้วงแต่มันเป็นด้วงสองเขาไงแต่ให้ดูร่างสุดยอด
ฟิลฟิลอยู่คล้ายๆเวนอมทำไมหนูถึงเวนอมขึ้นมาก่อนเลย
อืม โคตรเท่เลยพี่ผมว่าชอบดำทองอยู่แล้วอะแง่งๆมันแบบอื้อหือสวยมาก
เออโอเคเลยใช่ไหมตอนนี้
โอเคเลยโอเคเลย
อ๋อไทยสิบเลย
ใช่ครับ
อืมเพราะเบสชอบสีดำอยู่แล้วด้วยใช่ไหมมันดูสุดยอดขึ้นไหมจากร่างแรกที่เห็น
สวยขึ้นเยอะเลยแหละพี่
เชดโด
สวยมากเท่มากส่วนตัวชอบสีดำเหมือนกันอยู่แล้วแล้วแบบว่ามันเป็นดำกับทองคือแบบมันถูกต้องอะแล้วแบบว่าไม่อยากให้สิบนะแต่ว่าแบบว่ามีตัวที่ชอบมากกว่าก็เลยให้เก้าจุดเก้าแล้วกัน
เก้าจุดเก้าโอ้โหนี่ถือว่าเยอะแล้ว
ใช่เพราะว่ามีตัวที่ชอบมากกว่าหนึ่งตัวก็เลยให้เก้าจุดเก้า
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้รอลุ้นเลยเนี่ยตัวไหนเนี่ยอ่าเบียงเป็นไงมั่งตัวนี้
เท่เท่มากสีดำทองก็นั่นแหละสีดำทองก็คือเท่แบบไม่ไหวติตรงนึงไอเนี้ย
ไหลอ่า
คือหนูจะไปนึกถึงชุดอ่าชุดพวกชุดมาโนชุดมโนราที่มันจะมีเออ
เออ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 
โอ้โหเทียบซะ
เขาเสีย
เออเออ
จริง
มันเป็นพลังแห่งความมืดอะไรอย่างเงี้ย
เก้าจุดเจ็ดห้าไป
โอเคโอเค
เออมันเหมือนสีเหมือนอุลตร้าแมนเลยใช่แล้วก็ตรงนี้เหมือนซาลาแมนเดอร์เลยไม่รู้ว่ามันแบบ
ใช่ไหม
อาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนคูกะก็เลยคิดว่าแบบร่างสุดยอดมันจะต้องสวยเหมือนคูกะ
อ๋อไม่สวยเท่าคูกะเหรออันนี้
โอ้โหไม่ติดเลยพี่ <laughs> เทียบไม่ติดอ่ะ
ไม่ เหรอตรงหน้าอกอ่ะฮิตเคยบอกว่าเหมือนขันน้ำมนต์ที่บ้าน
เอาสักห้าละกัน
<laughs> โอเค
คือแม่งถือดาบถือดาบเคียวอะตะกแตนตำข้าว
อ๋อเหมือนตะกั่วแตนเหรอ
สี่จุดแปดหนึ่งสองสาม
โอ้โห
เลขไม่เอาทศนิยมเอาเลขเดียว
สี่จุดแปดก็ปัดเป็นห้าไง
มันไม่ค่อยสวยเหรอ
สำหรับสำหรับหนูมันไม่มันไม่ค่อยสวยนะเพราะว่ามัน
อืม
มันขัดจริตความเป็นความแฟชั่นเล็กของหนูอะถ้าเกิดหนูเป็นดีไซเนอร์หนูปัดอันนี้ทิ้งอะ
อืม
ทำไมทุกคนถึงบูลลี่กันอะผมมองว่าเท่อยู่นะ
อันนี้
เออเท่เหรอ
แตก
นี
คู่อะ
ต่าง
่
เอ้ยไม่เป็นไร
นี่แหละที่พี่นัทต้องการ
ใช่มันคือที่ต้องการคือต้องการให้เห็นต่างกันแล้วแบบว่า
นี่
ลิมาดีเบตว่าแบบอะไรเบสสำหรับเบสคือสวยเหรอ
ถูก
ชอบดาบคู่ไงเออแดงขาวหนึ่งใน
อืม
combination สีที่ผมชอบมากแล้วก็ไอ้แง่งๆบนหัวเนี่ย
เออเออ
เท่ดีผมมองว่าเท่ดี
เฮ้ย
คือเรามันก็เป็นผู้หญิงอะเนาะแบบคือเราเราเราก็อาจจะแบบไม่ได้เข้าใจผู้ชายอะไรขนาดนั้นอะเนาะใช่ปะ
เออแล้วก็ชอบอะไรที่มันเท่ๆไง
อ่านี่แหละดีละจะได้มีความเห็นมาตัดกันหน่อย
ผมให้แปดจุดห้าพี่
คือยังน้อยกว่าคูกะแต่โดยส่วนตัวเบสยังรู้สึกว่าเท่อยู่
ใช่ใช่
ไวๆเลยเบสตัวนี้เบสรู้สึกไง
เหมือนในชุดซ้อมเทนโดอะพี่
อ่าใช่เลยใช่เลยใช่เลยเบส
มาถึง
เออถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ผมเคยดูนะอันนี้ก็นับว่าแย่สุดแล้วล่ะ
อ่าแย่สุดเลยเอ้ยเคยดูอ่
มัน
ใช่
า
มันก็เพิ่มง่ายอยู่ <laughs> แต่แกงมันกว้างขึ้น
ต่อให้มึงเป็นร่างสุดยอดเบียงก็ยังไม่ไหวอยู่ดีตัวนี้ อ่าหลุดละ
<laughs> ดูเขาไม่ต้อง
หัวเราะเสร็จแล้ววิจารณ์หน่อยหมายถึงว่ามันเป็นไงร่างสุดยอดก็ยังไม่ได้อยู่ดี
มันเพิ่มง่าย
<laughs> มึงหัวเราะอีกรอบไหมเนี่ย เบียงไปขับไม่เสร็จก็ถามมะหมี่มะหมี่เป็นไงบ้างตัวนี้
ส่วนตัวส่วนตัวชอบนะเออ
ชอบจากร่างแรกขึ้นมาเหรอ
เยอะมากก็คือชอบสีมันนะสีมันแบบมันเท่ขึ้นมากเลยอ่ะ
อ่า อืมอืมอืม
ชอบชอบชอบให้แปดได้ไหม
คือ อ๋อเฮ้ยแปดเลยเหรอ
เฮ้ยใช่เพราะว่าชอบสีแดงแล้วสีดำสีทอง
อ๋อ
ไอ้ที่มันที่มันถืออยู่คืออะไรอะเท่มากเลยอะ
มันเป็นปืนใส่การ์ดแบบ
เท่นะเท่มาก
เยอะขึ้นจากจากที่แล้วใครอยากรู้ว่ามะหมี่ให้ตัวที่แล้วเอ้ยร่างแรกเท่าไหร่ไปดูคลิปที่แล้ว
ผมว่า
อืม
แย่กว่าเดิมอยู่ ไม่ชอบไปตรงตาที่มันเพิ่มมา ไอตอนแรกแบบหน้ากากเคนโดมันยังคูโอเคโอเคแหละเออ
เอา เออเออ
แต่ว่า
ผมแกง
มันแค่ไม่ถูกกับตัวนี้เฉยๆอะ
อ๋อพอ
ไม่มีอะไรมาก
พอมันยืดออกซ้ายขวาก็คือไม่ไม่ได้เลย
ครับผมไอหน้ากากอะมันแย่กว่าเดิมเว้ยห้าจุดห้าแล้วกัน
อ่ะหนูมาเห็นร่างนี้ก่อนในร่างแรกอ่ะหนูอาจจะไม่ขำเท่านี้นะแต่ว่าพอหนูเห็นร่างแรกหนูมาเห็นร่างนี้คือมัน
อืม
แบบแง่งใหญ่ขึ้น
ไม่คือแต่อ่ะสีสีมันเท่ดีแต่ก็เหมือนตามที่เบสบอกเลยว่ากูไม่ชอบหน้ากากมันอยู่เดียว
อืมอืม
ทำไมถึงแหลมขึ้นไปแบบนั้นว่าแบบฟุบ <laughs> นะประมาณหกอ่ะ
ประมาณนั้นสำหรับริวคิสวายนะครับผม
<coughs>
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดเอง
อันอันนี้เปลี่ยนแล้วเหรอฮะ
อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วจริงๆเหรอ
เปลี่ยนแล้วจริงๆอ่ะประมาณนี้
แม่งคนทำมึงไม่คิดเลยเหรอว่าเปลี่ยนแค่สีนะโง่เนี่ย
เกาะอกอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
คือมันก็เหมือนแบบแรกไว้ไหมอะแค่อกมันใหญ่ขึ้นเฉยๆแค่คือมันความมักง่ายอะพี่
อืมอืม
หนูหักหนูหักความมักง่ายนะหนูให้เจ็ดพอ
เจ็ดอ่าโอเค
เอาไปเลยสามเต็มสิบ
ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่ชอบพี่ตอนดูครั้งแรกอะเพราะว่าร่างต้นไฟอะมันเท่อยู่แล้วใช่ไหมแบบให้เก้าจุดห้าเลยจำได้แล้วแบบพอตอนเห็นร่างสุดยอดคือแบบอันนี้ร่างสุดยอดเหรอ
เออ คือมันดูไม่สมเป็นร่างสุดยอดใช่ปะ
ไม่คู่ควรอะคนเอาเอาร่างเรากับร่างสุดยอดอย่างยังโอเคแล้วไม่ชอบสีแดงด้วยมันเป็นแดงแบบแดงไม่เงาอะ
มีเรื่องหน่อย
เบสเป็นไงบ้างร่างสุดยอดตัวนี้
อืมไม่ชอบหนักกว่าเดิมอีกพี่
คือร่างแรกก็ไม่ค่อยชอบแล้วร่างนี้ก็ยิ่งไม่ค่อยชอบแล้วเยอะ
ครับ มันก็แค่เพิ่มกรอบมันนิดหน่อยแล้วผมก็อคติกับหน้าตามันอยู่แล้วด้วยตา
โอเค
แล้วพี่ชอบแทนใช่ปะ
มันใหญ่ชิบหายเลยอะ
โอ้โห
โอ
โอ้ยขอโทษครับสักสี่จุดห้าแล้วกันนะฮะ
เค อ่าโอเค
ผมไม่ค่อยชอบ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูร่างสุดยอดที่ชื่อร่างว่า King Form
โดดไฟช็อตขนาดนั้นจะยืนไม่ไหวนะคะ
เบสเป็นไงบ้างเบส King Form
ดีขึ้นในตอนแรกเยอะเลยมันแบบมีความเป็นอัศวินเท่มากไม่แง่งบนหัวเออนั่นแหละยิ่งแง่งเยอะยิ่งดีอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
เอา ดาบเดอเป็นไงได้ไหมดาบใหญ่
ใช่เลยพี่
ผู้ชายอะเนาะมันต้องอย่างนี้แหละเออ
ใช่ไหม
กี่คะแนนครับตัวนี้
แปดพี่
ชอบชอบชื่อมันอะเบดคิงฟอร์มแล้วแบบไอ้ตรงหัวมันเหมือนมงกุฎอะเท่มากชอบสีทองสีทองสีดำถูกต้อง
อ่า
เลยเก้าจุดห้าสวยมาก
ยังไม่เคยดูใช่ไหมมะหมี่ภาคนี้
ไม่เคยดูเคยดู
ต้องให้ยิทพาดูมันมากภาคนี้
แก้คะแนนหน่อยไอ้แปดคะแนนมันใกล้เคียงกับ
เอ้ย
The บีเกินอันนี้ผมว่าเก้าอ่าเก้าจุดสามไป
เอ้ย
อ่ามึงจุดกันเยอะเลยนี่มึงจุดกันแบบ
<laughs>
อ่าเบียงเป็นไงมั่ง
ถือว่าเท่เท่เท่มากเหมือนถ้าเหมือนองครักษ์มากเลยอะแบบคือหนูเห็นพอหนูเห็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะเกราะมันจะใหญ่ไปปะกลัวว่าจะเคลื่อนไหวไม่สะดวก
อ๋อ สมมงร่างสุดยอดไหม
สมมงอันนี้สมมงทองอร่ามให้ประมาณแปดจุดเก้า
แปดจุดเก้ากูชอบเลยจุดแม่งเยอะดี
ก็ยังไม่อยาก
ฮิบิกิอาร์ม
เผาโลหะมันควรเป็นแดงส้มไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่แดงนี้
ไปไงบ้างเบียงร่างแรกคือเราไม่ชอบเลยเราด่ายับเลยพอเป็นร่างสุดยอดแล้ว
ไม่ชอบ โอ้ยเฮ้ยคือเท่เท่ขึ้นมากๆใช่สำหรับหนูคือมันค่อนข้างจะเท่ขึ้นมากๆเลย
ด้วยสีด้วยปะ
ในภาพจำของหนูอะโอเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสองสีจะมีสีแดงกับสีฟ้าที่เป็นหลักๆที่จะเข้ามาในหัวใช่พอมันเป็นแดงดำแล้วคือมันมันเหมือนมันคงคอนเซปต์ความเป็นแบบโอนิไปด้วยเลยขอบคุณมากค่ะที่พี่ถือดาบขอบคุณมากที่พี่ไม่ถือไม้กลองต่อนะหนูให้เก้าเลยได้ไหมถ้าหนูชอบอะ
ได้ ให้อ๋อให้เก้า
หนูให้เก้าเลย
ดูดีขึ้นมาก คือถ้ามองแบบภาพภาพเนี่ยแล้วมองแบบแค่ด้านบนอะดูดีมาก แต่หนูหนูไม่ชอบท่อนล่างมันอะคือคือถ้ามองข้างๆมันก็ได้อยู่แต่ถ้ามองตรงมันเหมือนใส่กางเกงในอะ
<laughs>
ให้ให้เจ็ดเหมือนกัน จะให้แปดแหละถ้าแบบมันมองแค่ด้านบนอะ
เออ
ดีกว่า
อ่า
อุ้ย
ร่างแรกเยอะเลย มันดูเหมือนนินจาเออมันเท่ดี แล้วก็อ c เซสซอรี่มันดูเยอะอะมีคุณไนใช่ไหมข้างๆอะ
อืม ไม่ใช่
เปล่าวะ
<laughs> ที่แปลงร่างที่แปลงร่างมันคือที่แปลงร่างมัน
ไม่ใช่คุณไน เออ
เออเออเออ
นึกว่าคุณนายโอ้โหตอนแรกว่าจะให้สิบแหละแต่เห็นแบบพี่มันมีพูดถึงกางเกงในผมแบบ
เออเออเออ อ่าให้เท่าไหร่
ห้ากัน
โอ้โห จบแล้ว
โอเค Hyper Form
ตอนแรกไม่ได้ให้คะแนนคาบุโตะเยอะขนาดนี้อันนี้ก็เพิ่มมาเยอะเลยผมชอบแบบเกาะมันอ่ะแล้วก็หัวแม่งใหญ่ไปหน่อยแค่นั้นเองแต่โดยรวมก็ถือว่าดีเท่แปดจุดห้าครับ
อ๋อ สมมงไหมสมมงร่างสุดยอดไหม
ก็น่าจะดีกว่านี้ได้อีกหน่อยไม่ค่อยเท่าไหร่มั้งคาดหวังมากกว่านี้
อ่า โอเค มะหมี่ก็ดูมาเหมือนกันรู้สึกไงกับการที่แบบเห็นร่างแรกมาแล้วพอมันกลายเป็นร่างสุดยอดแล้ว feeling เป็นไง
ก็แอบคาดหวังอยู่ตอนแรกเพราะว่าร่างแรกนี่แบบให้สิบเลยเพราะว่าชอบมากแต่พอเห็นร่างสุดยอดก็รู้สึกว่า drop อะ
ไม่ได้แย่แม่งก็ไม่ได้ดีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันไม่ได้มันก็ไม่ได้สุดมัน
ร่างแรกมะหมี่ให้สิบใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้ว
ให้สิบ
อ่ะแล้วพอเป็น hyper ปุ๊บ
ให้สักเจ็ดละกัน
อ่า
ก็ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ก็ไม่ได้ดีติ่งคาบูโตะจะต่อยไหมเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เออ
คือหนูชอบคาบุโตะร่างแรกมากนะแต่แบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แล้วอะคือแบบอันนี้คือแบบร่างสุดยอดเหรอแค่เขาด้วงมึงใหญ่กว่าเดิมอันนี้ก็คือร่างสุดยอดแล้วเหรอแต่สีสีมึง drop กว่าเดิมนี่คือร่างสุดยอดแล้วเหรอเขาจะต่อยหนูกันไหมอะ
ไม่เป็นไร
หนูให้แค่สามอะ
อะไร
<laughs>
อุ้ย
พี่หนูไม่ชอบหนูหนู
อุ้ย
อะไรนะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
หนูจะไม่
เราดู
เท่าไหร่นะ
ให้สาม
โอ้โห
โอ้โหติ่งคาบูโตะไม่พอใจ
เอา
หนูคาดหวังมากๆเพราะว่าคือสีมันสวยสีคือสีเขาสวยแบบร่างแรกอะ
อืม
ไม่ค่อยสวยอ่าประมาณใครอยากด่าน้องเบียงเดี๋ยวทิ้งลิงก์วาร์ปไปข้างล่าง <laughs> ยอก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 เดนโอไลเนอร์ฟอร์ม
ไม่ไม่
<laughs>
แค่เพิ่มแง่งเสาอากาศมาเนี่ยนะ
ต้องบอก concept นิดนึงละกันมันเป็นรถไฟเนาะร่างแรกเลยร่างนี้เป็นไง
ขอหน้า
เออ
เหมือนเดิมพี่
<laughs>
ผมว่ามันไม่เข้าอ่ะมันไม่สวยสำหรับผมอ่ะสามจุดห้าไปพี่
เอาไปอยู่กับไฟเลยพี่เอาไปสามเอาไปอยู่ด้วยกันเลย
เออคือไม่สวยเลย
ไม่สวยเลยมันจะแบบจะทำลายสีทำไมวะตรงเนี้ย
มีแบบว่าออร่าของร่างสุดยอดไหมได้ไหมได้ไหม
อืมชอบร่างแรกมากกว่าเยอะ
อ่า
ร่างแรกอะหนูให้ประมาณแค่ประมาณแบบสี่พอหนูเห็นร่างนี้แล้วหนูแบบหนึ่งสองได้ปะ
<laughs>
ไอ้แง่งนี้มันมีมาทำอะไรวะ
อ่า
หนูจับแบบนี้เลย
เออ
ปุ๊บแล้วก็ดึง
เออประมาณ
หนูถึงได้บอกไงว่าหนูให้แค่หนึ่งไม่ก็สอง ในน้องค้างคาวของหนูนั่นไงบินอยู่
ถ้าที่ผ่านมาก็รู้ว่าผม rate ตัวละครตาใหญ่เป็นยังไงใช่ไหม
เออเออ
มันก็เออแต่ตัวนี้ผมชอบส่วนตัวของมันไง
เอาเป็นไง
แต่ก็ยังไม่ได้ชอบหน้ามันเหมือนเดิมอะเออ
เดี๋ยวพี่ ตัวไหนตาใหญ่เบสปัดตกมาเลยเหรอ
ตากินไปครึ่งหน้าอย่างเงี้ยลดเยอะเลยพี่ ชอบพระคุมกับชอบส่วนตัวส่วนเกาะ
อ่ะคือแค่ติดแค่ตรงหน้ากากแต่ชุดเชิ้ตผ้าคลุมอะไรโอเค
หกจุดห้าฮะ
<laughs> นี่มึงโอเคแล้วเหรอ
โอเคพี่แต่ว่านั่นแหละผมแค่ตาแค่ตากินไปครึ่งหน้ามันตัดเยอะพี่
ที่หนูชอบมากคือความภาคภูมิคือมันแบบแสดงออกถึงความเป็นแบบแดคูล่าแบบอ่าสมมติแวมไพร์แบบในความแดคูล่าในภาพจำของเราใช่ปะคือมันจะแบบคลุมผ้าอะไรอย่างงี้สีดำสีทองสีแดงมาครบเท่โคตรยิ่งหนูชอบแบบชอบร่างแรกสมมงแบบสุดๆเก้าจุดเก้า
อ่า เก้าจุดเก้าเกือบแล้วเกือบ perfect แล้วนิดนึงเกือบแล้ว
อันนิดนึงอ่ะคือคือมันไม่รู้มันติดอะไรในใจอยู่นิดนึง
เออ
อุ้ยหนูชอบร่างนี้อะไรที่สุดแล้วเราไว้ <laughs> ใช่เพราะว่ามันต้องเห็นตอนที่มันมีดาบด้วยเพราะตอนที่มันถือดาบมันเท่มาก
ร้อยเลยเหรอ คือมัมมี่คือตันเลยชอบตัวนี้ที่สุดเลย
ที่สุด the best
โดยรวมก็ถือถือว่าสวย
โอ้โห
หกทุกด้านเลยนี่
แม่งเรียกมาหมดเลย
คนนึงละ
ไม่ไม่มีรูปคาบุโตะด้วยนี่ตะกี้
เก้าตัวที่ผ่านมาที่ให้ดูเมื่อกี้มีอยู่ตรงอกมันทุกตัวเลย
มันเท่อยู่นะสีดำอะแต่ไม่ชอบที่มันเอาไฟมาแปะแค่นั้นเลย
ไม่ชอบที่มันเอาไพ่มาแปะตรงกลางอก
ใช่แต่ว่าชุดมันเท่อยู่นะ
อันนี้ไม่ใช่ขั้นตอนแปลงร่างเหรอพี่อันนี้คือแปลงร่างเสร็จแล้วเหรอมันเอาไพ่มาแปะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่มันแปะอย่างนี้เลย
โอ้โห โอเคพี่เออสุดจริงสุดจริง
<laughs>
แล้วถ้าเกิดเวลาไปเสร็จมันแปะสองอันด้วยประเด็นอะ
เออเออ
ไม่แย่ขนาดนั้นแต่ก็ก็ก็ไม่ได้ดีอะ <laughs> ให้ให้สักหกแล้วกัน
ก็คงติดเรื่องไพ่นั่นแหละแต่สีดำกับสีชมพูของผมมันไปกันไม่ค่อยได้พี่แต่ส่วนดีไซน์ผมไม่ได้ติดอะไรมาก
Black
มึง
ไม่ได้แล้วการ์ดเกิร์ดเป็นไงการ์ดอยู่ตรงอกเป็นไงบ้าง
<laughs>
โอ้อันนั้นเลยที่หักเยอะพี่
เออคือไม่ได้เลยฮะ
<laughs> เออสี่พี่
สามจุดห้าอ่ะเอออย่างเอออย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าไอ้ร่างพิเศษมา ทำไมข้างหน้าขอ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 โทษสำหรับแฟนคลับไม่มากๆนะคะคือ
ขอโทษพี่นัท <laughs> ขอโทษพี่นัท
เปิดขอโทษมาก่อนเลย
ส่วนตัวหนูไม่ชอบไอ้ไอ้ไอ้ร่างต้นคือมันแค่แบ่งครึ่งใช่ไหมครึ่งซ้ายครึ่งขวาสะข้างข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งสีดำอันนี้อยู่ไม่ก็เอาตรงกลางเข้ามาคือทำงานหยาบมากอะแบบแล้วมึงไม่แยกเป็นสองร่างเลยล่ะไม่งั้นมันจะเท่กว่าไหมล่ะถ้าเกิดมึงเป็นสองคนสู้ด้วยกันถ้าเกิดเป็นร่างเทพอะ
อ่า มันจะดูถ่ายทำยากละมั้งถ้าต้องออกแบบการต่อสู้ของสองคนที่มาลุมปีศาจอะไรเงี้ย
น่าพอๆกันเลยอะประมาณสามอะ
ร่างแรกชอบไหมแบบสั้น
ร่างแรกก็ก็ชอบนะแต่ชอบร่างชื่อร่างอะไรนะที่ฟิลิปเป็นคนแปลงร่างอะ
ๆแฟงโจ๊กเกอร์
เออหนูชอบร่างนั้นแฟงจุก
เท่เออเท่สุดแล้วแหละร่างนั้นอะ
อกหักเหมือนตอนเห็นร่างสุดยอดคาบุโตะกับไฟอ๋อโอเคแต่ไม่เป็นไรเราชอบในเรื่องให้หก
ผมไม่ชอบที่มันเกาะน้อยชิ้นไปหน่อยอะไม่ดูเหมือนไม่ได้แยกส่วนบนส่วนล่างเหมือนเป็นแบบเกาะมันน้อยชิ้นไม่มีสนับเข่าไม่มีสนับแขนไม่มีมีแค่เกาะไหล่อะแค่นั้นเองแล้วก็สีเขียวสีที่ไม่ดูกับตาอ่าให้สักห้าแล้วกันพี่ไม่แย่ขนาดนั้น
อ่ะ อืม อืม โอเค
กำลังพิจารณาอยู่ว่ามันคือมันคือตัวเดียวกันกับร่างต้นเหรอเปลี่ยนไปมากเลยอ่ะคือ
สีเสืออะไรได้ดีไซน์เท่าไหร่
สีชอบสีม่วงให้เจ็ดได้อยู่เพราะว่าเพราะว่าเป็นสีม่วงชอบสีม่วงใช่มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่
โอเคประมาณนั้นสีม่วงสีม่วง
สวัสดีครับผมดับบี้
<laughs>
เป็นดับบี้เวอร์ชันสีม่วง
แล้วมันไม่สวยอ่ะเกาะเกิดอะไรมันแบบ
มันสวยมันสวยแต่มันหนูเห็นหัวมันอะเพราะหนูไม่ได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์นานแล้วหนูชอบสีม่วงอยู่แล้วมันทุนเดิมเหมือนกันเจ็ดละกันเท่าว่า
อืม
อืม
ดับบี้
ผมมองว่ามันเป็นนกคู่มากกว่าไดโนเสาร์จริงๆอะ
นกฮูก
ไอ้บนหัวมันอะ
เออเออเออเหมือนนกฮูกเหรอ
ไอเออไอเหลืองๆบนหัวมันเหมือนจะงอยปากแล้วก็เขียวๆเหมือนอกไงแล้วก็เหมือนกลางปีกอะเออมันเหมือนนกฮูกจริงๆนะเว้ยแล้วผมตัวนี้ก็กลางๆค่อนสูงพี่เจ็ดคะแนนแล้วกัน
อ่าเจ็ดสามคนเลย
ไม่ได้เหรอพี่ <laughs> ไม่ได้จริงๆว่ะไอตัวเนี้ย
เออ
ตั้งแต่ร่างแรกแล้วร่างสองมาแม่งก็ผมว่าหนักกว่าร่างแรกว่ะ
โอ้โห
เออ
ไม่ได้พี่สีไม่ได้ดีไซน์ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลยพี่
เออ
อันตัวเนี้ยโหหนึ่งไปเลยไป ผมไม่ผมไม่ชอบสุดแล้วตัวเนี้ยเท่าที่เห็นมาทุกตัวเนี่ย
โอ้โห
มันคือใส่เกาะติดจรวดนะคะ
ออกอากาศไม่ได้
ทำไมตรงอกมันเหมือนเอาหน้าจอแบบหน้าจอแบบไอคอนแอปอะไรอย่างนี้มาแปะ
ครับ มัน <laughs> มันสามารถเอามือกดลงไปตรงอกเพื่อเรียกสวิตช์มาได้
พักก่อนพักเลยพักเลย
ให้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 เท่าไหร่
ให้หนึ่ง
เออมันหนูว่ามันดีกว่าร่างแรกอะเพราะหนูหนูจำได้ว่าให้ร่างแรกไว้แค่สี่คะแนนเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันมันดูมีอะไรกว่าร่างแรกใช่ตกรู้สึกว่าสีฟ้าในเรื่องอะตอนรู้สึกว่าสีฟ้าในเรื่องมันสวยกว่านะตอนที่มันแบบดูในเรื่องอะแต่ทำไมพอมาดูภาพนี้มันแบบอันเนี้ย
เพราะเพราะเห็นในเรื่องอะมันจะเห็นพวกแสงเงา มันจะเห็นการขยับ
ใช่ใช่
มันจะเห็นอะไร มันจะดูเท่กว่าค่ะในบางตัวอืม
ใช่ ให้สักห้าคะแนนอะกลาง
ประมาณนี้จริงๆตอนแรกกะจะถ่ายหมดเลยแต่ว่าพอเราลำกันเยอะแม่งนานกว่าที่คิดเราอัดกันดึกเนาะเพราะเราว่างกันตอนดึกๆเดี๋ยวน้องๆอาจจะล้าเกินแบบเดี๋ยวมันจะล้าจนแบบเหนื่อยแล้วพอเหนื่อยมันจะนึกอะไรไม่ออกอะไรประมาณเดี๋ยวให้น้องๆไปพักก่อนสองเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์อื่นอะไรอย่างงี้เออคนดูก็ดูพานนี้ไปก่อนประมาณนั้นก็เหลือครึ่งหนึ่งพอดีเลยก็ประมาณนี้สำหรับร่างสุดยอดในสายตาของน้องๆที่ ไม่เคยดูนะครับผมมีมะมี่อาจจะดูแบบนิดหน่อยแบบไม่ได้ดูเยอะประมาณนั้นนี้คอมเมนต์อะไรก็ให้เกียรติน้องๆด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมมองในด้านดีไซน์ของคนที่ไม่ได้ดูเท่านั้นเองบางคนแบบอุ๊ยทำไมมาว่าตัวนี้ผมมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันไม่ได้หมายเหมารวมถึงความคิดทุกคนนะครับผมมันเป็นความชอบส่วนตัวประมาณนั้นอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย